ไปต่อครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ย คืออะไรคุณผู้ชม อุ้ยระเบิด โอ้โห what the fuck กลายเป็นแบบดินแดนร้างครับ เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้ปาร์คเลิฟเกม Minecraft นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้ผมเรามี Data Pack ใหม่จำเล่นกันนะครับผมก็จะเป็น Data Pack ของ Lucky Block นั่นเองนะครับผมซึ่งนี่จะเป็นแบบนี้ครับผม อย่างแรกเนี่ยเราต้องทับ reload ก่อนนะครับ Enter ครับผมนี่เอ้ยเดี๋ยวมันขึ้นมา 2 อันเลยนะครับ ก็จะเป็นแบบว่า Super Furious Lucky Block นะครับผมสร้างโดยคุณทารุโรนะครับผมน่าใช่นะครับผมก็เนี่ยเขาก็จะมี 3 อย่างให้เราเลือกนะครับ อย่างแรกเนี่ยจะเป็น guidebook นะครับผมกดไปแล้วกันครับมาก็จะมีแบบเป็นหนังสือแนะนำนะครับผมซึ่งอย่างต่อไปเนี่ยจะเป็น setting นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราไม่ยุ่งส่วนนี้ดีกว่าครับผมอันนี้ก็จะเป็นการดูไอเทมนะครับก็จะมีแบบบล็อกอะไรแบบนี้ผมมีอาวุธอะไรแบบนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูทีหลังครับผมเริ่มจากบล็อกก่อนแล้วกันนะครับบล็อกก็มีเยอะเหมือนกันนะแต่แบบผมจะเลือกมาเป็นลักกี้บล็อกปกตินะครับก็จะเป็นเนี่ยผม Super Furious Lucky Block นะครับกดมาผมนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะซึ่งจากหนังสือแนะนำเนี่ยเขาบอกว่าเราเนี่ยสามารถเพิ่มค่า luck ได้นะครับโดยแบบแต่ละไอเทมเนี่ยจะบวกต่างกันนะครับถ้าเยอะที่สุดเลยจะเป็นพวกบล็อก emerald นะครับบล็อกทองบล็อกเพชรอะไรเงี้ยนะครับผมส่วนถ้าเราอยากทำให้ค่า luck มันติดลบเนี่ยเราก็สามารถทำได้เหมือนกันครับดูดิเห็นป่ะเนี่ยแบบปาปักเป้าอะไรแบบนี้ผมสามารถเอามาลบได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะเสกมาสักชุดหนึ่งแล้วกันนะผมเดี๋ยวเราจะมาลองเปิดนะครับว่าแบบมันจะมีอะไรบ้างนะครับผมซึ่งก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมีแบบเป็นร้อยๆเลยนะครับก็แบบน่าสนใจมากเลยนะอย่างแรกเลยฮะ keep inventory ไว้ก่อนนะผมจะได้แบบไม่ตายของตกนะครับโอเคครับผมมาเดี๋ยวเรามาเริ่มจากอันแรกเลยดีกว่านะครับวางไว้ผมนี่หน้าตามก็จะแบบครึ่งดำครึ่งสีชมพูแบบเนี้ยนะครับผมหน้าตาแบบดูน่ารักอยู่นะครับแต่ว่าผมว่าน่าจะแบบอันตรายว่ะน่าจะอันตรายอยู่นะครับมาเดี๋ยวนี้ทุบไปผมฟื้นไหนดูซิได้อะไรเฮ้ยโอ้ได้ของดีอยู่นะครับผมไม่ได้อันตรายเลยฮะก็จะแบบเป็นหม้อปรุงยานะครับโอ้โหแท่ง blaze เต็มเลยว่ะเยอะมากเลยครับมาอย่างต่อไปผมไหนดูซิได้อะไรนะครับได้ธนูอ่ะคุณผู้ชมดูดิมีลูกธนู2แบบเลยนะครับสวัสดีลุงได้ธนูฟรีมาครับมาอย่างต่อไปผมไหนดูซิได้เป็นอะไรเฮ้ย what the fuck คุณผู้ชมกลายเป็นบ่อที่แบบมีปลาหมึกเฉยเลยครับอะไรวะเนี่ยมาต่อเลยแล้วกันนะผมเดี๋ยวนะอันนี้ไม่ใช่แล้ว redstone lamp นี่หว่าไหนดูซิอย่างต่อไปได้แล้วผมปุ๊บไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหรอเออเดี๋ยว what the fuck redstone block เหรอครับอะไรเนี่ยอ่ะอย่างต่อไปผมขุดไปโอ้ creeper charge อย่างนั้นเหรอโอ้โหใจเย็นเพื่อนอย่าเพิ่งระเบิดอย่าเพิ่งระเบิดยิงไปก่อนนะผมมันถึงก็เริ่มอันตรายเลยนะครับอย่างต่อไปเฮ้ยอะไรอะแบบเป็นเหมือนแบบเทพเจ้าเหรอฟื้บหมุนนะครับเป็นสีรุ้งคืออะไรอะ forest ครับผมโอ้โหสุ่มแบบเป็นป่าอย่างนั้นเหรอฮะ what the fuck คืออะไรเนี่ยตอนนี้แบบอารมณ์เหมือนแบบหมู่บ้านร้างที่แบบอยู่ในป่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับมาเปิดต่อซิเอ้ยอันนี้ไม่ใช่ไหนดูซิต่อไปคืออะไรเฮ้ยบ้าน slime block อย่างนั้นเหรอฮะโอ้โหเฟี้ยวดีเหมือนกันนะครับเนี่ยดูดิเป็นบ้าน slime block นะครับมาต่อกันตรงนี้แล้วกันนะผมไหนดูซิได้เป็นอะไรเฮ้ย trident หรอได้ trident มาครับปาเล่นแล้วกันมาอย่างต่อไปไหนดูซิได้เป็นอะไรเฮ้ยเป็นเหมือนแบบที่สุ่มเหรอฮะเราต้องโยนอะไรอ่ะปึ๊บมีของให้โยนหรือเปล่าอันนี้เหรอโยนไปดิปึ๊บได้อะไรครับ what the fuck โอ้ได้สีมาเต็มเลยว่ะคุณผู้ชมดูดิแบบเป็นบล็อกสีอะไรเงี้ยนะครับผมลุยต่อครับลุยต่อครับเฮ้ยคืออะไรอะ rainbow เหรอฮะ rainbow pickaxe โอ้โหถือแล้วแบบวิ่งเร็วด้วยคุณผู้ชมอะไรวะเนี่ยอ๋อนี่ไงบวก speed 50% นะครับแล้วก็แบบมี6 damage เหรอเฮ้ยดีเหมือนกันนะอันนี้โอ้โหถือแล้วแบบวิ่งเร็วเลยฮะไหนลองขุดหน่อยดิมันขุดเร็วหรือเปล่านะครับฟืบขุดเดี๋ยวปกตินะครับแต่ว่าทำให้เราวิ่งเร็วไงประเด็นนะครับผมแล้วก็เวลาเราถือเนี่ยเหมือนมันจะมีเอฟเฟกต์ด้วยนะเออสวยดีว่ะมาผมลุยต่อเลยครับไหนดูซิเฮ้ยอะไรอ่ะทำไมมันชื่อ Demon Brain ล่ะฟืบไหนลองกินไปดิอ๋อปกตินะครับเอาล่ะไปต่อผมอันนี้อะไรอ๋ออ่านนะครับผมฟืบระเบิดไปเฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะไหนลองถือซิโอ้โหเป็นจอบที่ดูน่ากลัวนะคุณผู้ชมดูดิมันมีเอฟเฟกต์แบบขยับได้ด้วยฮะเป็นแบบจอบแห่งการทำลายล้างหรือเปล่าครับเนี่ยแต่ก็พรวนดินได้ปกตินะครับต่อไปเฮ้ยม้าเหรอโอ้โหอ๋อคือแบบเรากลายเป็นคาวบอยได้นะครับจังหวะนี้นี่ไงมีอานด้วยโอ้โหสุดยอดอยากนั่งตัวเนี้ยแต่มันนั่งไม่ได้ครับผมมันใส่ไม่ได้นะครับช่างมันฟืบเปิดไปครับผมอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าพวกบล็อกสีเหมือนกันนะครับเฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้เป็นกล่องว่ะมีอะไรวะเนี่ยเป็นจดหมายรักอย่างนั้นละฮะอุ้ยน่าสนใจว่ะอ่านสิมันจะแบบเกี่ยวกับความรักอะไรสักอย่างนะแต่แบบผมขี้เกียจอ่านนะครับเดี๋ยวเรามาดูอย่างต่อไปดีกว่ามาเฮ้ยเอาอีกแล้วเหรออ๋ออันนี้เป็นกล่องที่แบบตรง Nether Ruin นะครับผมมาต่อสิอะไรเนี่ยบล็อกพวก deepslate อะไรอย่างงี้เหรอฟื้บขุดไปเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้คือผู้สร้างเหรอเฮ้ยแบบมันมีขึ้นมา join the game ด้วยครับอ๋อนี่คือหน้าตาผู้สร้างนั่นเองนะครับผมทุบได้ปะทุบไม่ได้ด้วยโอ้โหโอ้ก็เป็นตุ๊กตาแบบนี้มันดูหลอนเหมือนกันนะเนี่ยไปต่อครับอันนี้คืออะไรอ่ะเฮ้ยคืออะไรคุณผู้ชมอุ้ยระเบิดโอ้โห what the fuck อะไรอ่ะกลายเป็นแบบดินแดนร้างครับโอ้โหน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยเมื่อกี้แบบเป็นเหมือนแบบปีศาจอย่างนี้เหรอโอ้โหเอฟเฟกต์โคตรอลังการเลยครับดูดิตอนนี้กลายเป็นตอนกลางคืนนะครับซอมบี้บุก what the fuck ผมต้องการนอนครับจังหวะนี้แป๊บนึงขอปล้นเตียงก่อนอุ้ยอยู่ๆหมู่บ้านก็เปลี่ยนไปว่ะแป๊บนึงเราจะต้องถืออันนี้ครับวิ่งหนีวิ่งหนีโอ้โห monster เยอะเลยนอนใต้น้ำเลยนะครับปลอดภัยครับผมจังหวะนี้นอนไปเออได้อยู่ได้อยู่ฟืบเช้าแล้วครับผมโอ้โหเมื่อกี้เราเจออะไรวะเนี่ยแบบแสนสาหัสเลยฮะมาเรามาต่อดีกว่าครับผมไหนดูซิได้อะไรเฮ้ยตัวอะไรเนี่ยถือไม่ใช่อาวุธด้วยนะครับมันคือแบบ dripstone นะครับผมแล้วมันก็พูดว่าชีส what the fuck มาดูอย่างต่อไปสิเฮ้ยอันนี้เป็นแบบ shovel เหรอคุณผู้ชม shovel แห่งการทำลายล้างหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โหอันนี้แบบดู damage โหดเหมือนกันนะครับเนี่ยไหนลองตบดิหวัดดีมะโอ้โหสองทีตายเลยอันนี้ที่ขุดดินจริงเหรอโอ้โหโคตรโหดเลยครับอย่างต่อไปสิเฮ้ยอันนี้อีกแล้วเหรอฮะเราต้องโยนอะไรลงไปนะผมโยนอะไรสักอย่างลงไปแล้วกันครับฟืบไหนดูซิได้อะไรฟืบโอ้ดอกไม้เต็มเลยครับผมของตกแต่งเต็มเลยครับคุณผู้ชมโอ้โหสุดยอดครับผมถ้าใครชอบแบบดอกไม้เนี่ยน่าจะชอบอันนี้นะแต่ผมรู้สึกมัน lag ๆว่ะทำไมวะเนี่ยอันนี้คือแบบคือคอมใหม่ผมแล้วนะมันยังดู lag ๆอยู่เลยอะเหลือ item วะลอง kill item แป๊บนึงนะครับฟืบไหนเรื่องขึ้นหรือเปล่าเออพอได้อยู่นะครับผมเอาล่ะมาดูอย่างต่อไปดีกว่าอันนี้คืออะไรเฮ้ยรองเท้าหรอรองเท้าอู้อันนี้คือรองเท้าเอลซ่านะครับผม Let it go ด้วยมาไหนลองดูซิฟืบวิ่งไปครับผมอุ้ยกลายเป็นน้ำแข็งครับผมสุดยอดนะผมนี่เรากลายเป็นเอลซ่าแล้วอย่างนั้นเหรอคือมันมีเอฟเฟกต์อ่ะ Frost Walker 5เลยนะครับโอ้โหนี่กลายเป็นเอลซ่าผมแม่น้ำนี่คือกลายเป็นน้ำแข็งไปเลยนะครับสุดยอดว่ะจากวันนี้ต่อไปต่อแล้วครับปึ๊บเฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะกด Q เพื่อ summon เหรอปึ๊บเฮ้ยเดี๋ยวค้างอ่ะอะไรอ่ะคุณผู้ชม what the fuck คือตัวอะไรเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับแต่แบบมันแสบตามากเลยว่ะตอนเนี้ยแล้วก็มีของ drop ลงมานะครับผมอุ้ยอุ้ยระเบิดด้วย what the fuck มีรองเท้าเพชรด้วยครับโอ้ผมละงงนะฮะไหนเราใช้อีกรอบดิฟืบเป็นการแบบเสกขึ้นมานะครับผมโอ้อันนี้ผมได้อะไรเนี่ยมีพวกดินพวกหญ้าอะไรแบบเนี้ยนะครับผมของแปลกๆโอ้ยระเบิดอีกแล้วเหรอเออว่าคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาลองเพิ่มค่า luck ดีกว่านะครับเจ้านี้วางไปครับผมแล้วก็เนี่ยลองโยนนี้สิได้หรือเปล่าอ่ะโยนเข้าไปนะครับนี่ไงบวกค่า luck ได้ครับผมตอนนี้บวกไปบวก9นะครับไหนลองขุดซิได้หรือเปล่าเฮ้ยจะมีเหล็กครับผมแต่รู้สึกมันยังบวกน้อยอยู่นะครับดูเดี๋ยวใส่เข้าไปฟืบเนี่ยได้ทีละเท่านี้เองครับผมถ้าจะให้เยอะต้องเป็นแบบพวกบล็อก diamond อะไรแบบเนี้ยนะครับซึ่งเรายังไม่เจอเลยครับผมเพราะฉะนั้นก็ขุดไปดีครับเอ้ยผู้สร้างอีกแล้วเหรอผู้สร้างอีกแล้วครับปึ๊บเฮ้ยนมหรือเปล่าหรืออะไรวะเนี่ยผมรู้สึกแปลกๆว่ะไหนลองวางดิเอ้ยกินได้ด้วยเหรอครับกินเข้าไปผมจังหวะนี้ได้อะไรฮะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยวะ โยนทิ้งไปแล้วกันเดี๋ยวดูซิอย่างต่อไปคืออะไรอ๋อพวกบอกว่า deepslate นะครับผมไหนดูซิอย่างต่อไปเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะมันดูแบบแปลกๆครับผมเป็นแบบธีมสีขาวสีฟ้านะครับเฟอร์บี้เหรอเฮ้ยผมมีเฟอร์บี้ด้วยคุณผู้ชมได้เฟอร์บี้มาเฉยเลยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยคุณผู้ชมผมจะใส่เข้าไปวะนึงมันกลายเป็นน้ำแข็งอ่ะโยนเข้าไปครับไหนดูซิมีอะไรหรือเปล่าปึ๊บเฮ้ย spider เหรอไม่เอาโอ้โหแมงมุมเต็มเลยครับ what the fuck เอานี้ตบดิเฮ้ยกลายเป็นตอนคืนเฉยโอ้โหตายแย่แล้วนอนได้ไหมตรงนี้เนี่ยนอนได้ครับมีเฟอร์บี้เฉยเลย <laughs> เฟี้ยวดีกว่า Data Pack นี้นะครับผมเอาเป็นว่าเรามาลุยต่อดีกว่าฝั่งนี้แล้วกันครับวางไปไหนดูซิเฮ้ย TNT เหรอโอ้โหเตรียมตัวโดนระเบิดเลยครับระเบิดตูมอู้เรียบร้อยผมเละจริงนะฮะเละจริงโอ้เป็นหลุมใหญ่เลยเฮ้ยบล็อกเหล็กแป๊บนึงขอขุดหน่อยขอบล็อกเหล็กหน่อยครับผมจะเอามาอัปเกรดครับวาง lucky block ไปนะครับแล้วก็บล็อกเหล็กไหนโยนสิปึ๊บได้เปล่าเฮ้ยบวก30ว่ะบวก90ไปครับอันนี้100เต็มนะครับผมไหนลองขุดดูซิได้อะไรครับเฮ้ยเป็นเรืออย่างนั้นเหรอฮะไหนลองนั่งดูซิเรือเหรอเฮ้ยเป็นเรือที่แบบคือมันว่ายบนอากาศได้คุณผู้ชมเฮ้ยอะไรเนี่ยโคตรเท่เลยอารมณ์เหมือนแบบโงกุลขี่เมฆอะคุณผู้ชมอันนี้ก็คล้ายๆกันครับคือแบบเรานั่งเรือแบบแล้วมันก็กลายเป็นน้ำแข็งบนอากาศอ่ะเฮ้ยอันนี้เท่จริงโอ้โหไหนลองออกมาซิฟึบอ่ะก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่มันเรืออะไรวะเนี่ยโคตรเท่เลยเดี๋ยวทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนนะครับมาเรามาสำรวจต่อดีกว่าพอดวงดีแล้วมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับวางไปผมแล้วก็เพิ่มครับฟึบใส่เข้าไปบวกเป็น90แล้วกันไหนขุดดิได้อะไรเฮ้ยอันนี้คืออะไรอะ rainbow เหรอฮะเป็นเศษ rainbow ไอตัวนี้คืออะไรเนี่ยฮะหาเรื่องเหรอฮะหาเรื่องเหรอสับไปดิครับตายว่าแต่เศษ rainbow ทำอะไรได้วะเนี่ยโยนเข้าไปเหรอไหนลองโยนเข้าไปดิผมจะได้เป็นอะไรฮะโยนเข้าไปแบบนี้ครับผมฟึบอ๋อได้มาเป็นแร่นะครับโอ้โหสุดยอดเลยไปนึงเก็บแร่ก่อนเลยมีประโยชน์ครับแร่พวกนี้เนี่ยเราจะได้เอามาอัปเกรดนะฮะเอาละครับจากวันนี้ขอกล่อง craft หน่อยละกันนะครับผมก็จะรวมเป็นบล็อกแบบนี้เลยนะฮะฟืบจัดไปไหนลองอัปเกรดใหม่สิวางไปครับผมแล้วก็เป็นemerald แล้วกันนะครับโยนไป1อันนะผมฟืบอุ้ย80เลยว่ะจากวันนี้ขุดไปครับผมได้เป็นอะไรเนี่ย copper อย่างนั้นเหรอฮะโอ้โหดวงดีโคตรนะครับผมไหนต่อได้ต่อได้ฟืบใส่เข้าไป80ครับผมได้อะไรฮะเอ้ยอุปกรณ์เพชรว่าได้อยู่เก็บไปก่อนนะครับผมเฮ้ยผมเผลอโยนไอ้นี่นี่ว่ะแล้วผมก็จะได้ของแบบสุ่มมานะครับเฮ้ยอะไรอะตรงนี้คืออะไรมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอู้ระเบิดด้วยโอ้โหเรือผมหายเลยนะฮะไม่เป็นไรผมต้องลุยต่อผม emerald ครับผมโยนเข้าไปนะครับเอาให้เต็มร้อยเลยดีกว่ามาเต็มร้อยแล้วครับผมไหนดูซิได้อะไรเฟอร์บี้อีกแล้วเหรอมาดิโยนเข้าไปครับผมและผมก็ได้เป็นอะไรอ่ะเหมือนจะมีชุดเกราะอยู่ข้างบนนะครับต่อขึ้นไปแป๊บหนึ่งโอ้โหคุณผู้ชมดูดิ option แบบโคตรโหดครับชุดเกราะเทพเจ้าอย่างนั้นเหรอโอ้โหดูดิ option ทุกอย่างนี่คือแบบเต็มนะครับจัดหนักจัดเต็มหมดเลยอ่ะโอ้สุดยอดว่ะใส่ไปก่อนเลยนะครับแล้วก็อย่างต่อไปผมอันนี้ผมจะใส่เป็นแร่อะไรดีเพชรแล้วกันเนาะใส่เข้าไป1อันอุ้ยเต็มร้อยเลยขุดไปดิครับจังหวะนี้ได้อะไรครับโอ้เหล็กครับผม netherite 1อันนะครับแล้วก็กางเกงผมมีแล้วไม่ต้องแล้วกันฟืบขุดไปเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะดาบ super furious อย่างนั้นเหรอฮะถือแล้ววิ่งเร็วแล้วคุณผู้ชมเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมถือนี้ไว้แล้วกันเนาะแล้วก็อย่างต่อไปครับผมค่า luck 100นะครับขุดไปเฮ้ยได้กางเกงแล้วอ่ะอันนี้อันเดิมเลยนี่หว่าของดีแต่ว่าซ้ำนะฮะบล็อกเพชรผมจะหมดแล้วอ่ะขอของดีหน่อยละกันจัดไปเฮ้ยอะไรวะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหรอเฮ้ยไม่ใช่นี่หว่าโอ้โหเป็นแบบว่า beacon ทับมานะครับแค่นี้เหรอมีแค่นี้เหรอเฮ้ยเดี๋ยวนะข้างบนนี้มันมีของนี่หว่าปึ๊บขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนเฮ้ยอุปกรณ์เทพนี่หว่าเก็บก่อนเลยครับฟึบโอ้โห full set เลยปะเนี่ยโอ้โหนี่เกราะนะครับรองเท้าด้วยตอนนี้แบบผมเป็นเทพเจ้าแล้วครับดูดาบดูที่ขุดอะไรพวกนี้เลยครับโอ้โหโคตรโหดเลยตอนนี้คือแบบได้ของเทพแบบ full แล้วนะครับมาอย่างต่อไปครับผมตอนนี้ผมเหลือเป็นแร่ทองใช่ไหมที่จะโยนนะครับแล้วก็นี่ไหนดูซิจะได้เป็นอะไรครับโยนเข้าไปค่า luck เอาให้เต็มร้อยเลยนะครับแล้วก็เปิดครับผมวู้ได้เพิ่มด้วยครับแล้วก็แบบแร่เต็มเลยนะถือว่าดีนะถือว่าดีดูเด็ดทองเพียบเลยตัดไม้ด้วยครับขอกล่องค้าเพิ่มหน่อยครับผมเอาล่ะมาบล็อกทองเพิ่มนะครับเปิดไปผมได้เป็นอะไรฮะ เฮ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมอะไรอ่ะอ๋อนี่ไงเป็นสีรุ้งอีกแล้วนะครับปึ๊บหมุนไปแบบนี้ผมเอ้ยแอนิเมชันมันสวยว่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะนี่มันอะไรเนี่ยเป็นปีศาจ rainbow เหรอฮะโอ้โหเดี๋ยวตบไปก่อนแล้วผมจะวันนี้สับไปครับเอ้ยเหมือนมันจะตายง่ายจังเลยวะเนี่ยอย่างนี้ก็สับไปดิครับเอ้ยเดี๋ยวมันอยู่ข้างใต้อ่ะขุดนี้ก่อนคือตัวอะไรเนี่ย rainbow archon เหรอฮะต่อไปนะผมเรียบร้อยเฮ้ยได้ของหรือเปล่านี่ไงได้ของด้วยขอดูซะหน่อยนะครับเหมือนจะแบบเป็นเซต rainbow เหรอเดี๋ยวลองใส่ดิเป็นเซต rainbow นะฮะเฮ้ยคุณผู้ชมดูดิใส่แล้วแบบได้เอฟเฟกต์โคตรเยอะเลยไหนดูขวานหน่อยครับโอ้โหขวานแบบอลังการงานสร้างนะครับเอ้ยมีชาร์จอะไรด้วยเหรอคลิกขวาไปดิฟืบชาร์จพลังอย่างนั้นเหรอฮะปึ๊บเฮ้ยระเบิดได้คุณผู้ชมโอ้โหโคตรโหดไม่มีพลังแบบชาร์จแล้วระเบิดด้วยดูดิขวานโคตรเท่เลยอ๋อนี่เป็นพลัง rainbow attack นะครับ damage 20ผมถือไว้เลยแล้วกันนะผมโคตรโหดเลยเนี่ยขอลองระเบิดใส่ลุงหน่อยนะครับชาร์จพลังไปผมฟืบระเบิดเป็น rainbow แบบนี้เลยนะครับโอ้โหเรียบร้อยผมโหดมากครับโหดมากอ่ะลุยต่อผมตอนนี้แร่จะหมดแล้วนะฮะปึ๊บขุดไปผมเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะกด F เหรอครับปึ๊บอ๋อคือแบบกด F แล้วเนี่ย entity รอบๆตัวเราจะแบบโดน slow อย่างนั้นเหรอฮะเฮ้ยเป็นเหมือนแบบพลังพูดอะไรอย่างงี้ป่ะอู้ใช้ได้ครับใช้ได้แต่เก็บไว้ก่อนนะครับผมไหนลุยต่อซิเปิดไปเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะเฮ้ยมันคืออะไรวะเนี่ยแป๊บนึงผมต้องขึ้นไปดูครับเป็นเหมือนแบบลูกกลมๆอะไรสักอย่างนะครับผมไหนดูซิมีอะไรโอ้นี่มันเป็นห้องลับปะเนี่ยห้อง enchant ครับโอ้เฟี้ยวอยู่เฟี้ยวอยู่เหมือนแบบเป็นลังโจรแม่มดอะต่อไปครับผมอันนี้เพิ่มได้ปะเฮ้ยเพิ่มได้เหมือนกันจัดไปเต็มร้อยดีครับไหนดูซิได้อะไรมีหนังสือ enchant นะฮะปึ๊บเฮ้ยอะไรเนี่ยอันนี้ไม่ใช่คนสร้างนี่หว่าเป็นพระเยซูเหรอครับดูหน้าตาดิแต่แบบตาขาวด้วยน่ากลัวไม่รู้ครับลุยต่อแล้วกันเฮ้ยม้าเหรอเฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงม้าอะไรอ่ะนั่งได้ป่ะฟืบเฮ้ยนั่งได้ครับจังหวะนี้วิ่งไปครับผมไหนดูซิมีอะไรพิเศษหรือเปล่าน่าจะไม่นะครับผมช่างมันฟืบขุดไปครับผมได้เป็นอะไรอ่ะเฮ้ยอ๋อก่อน netherite นะครับก็ใช้ได้อยู่นะฟืบขุดไปครับผมเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะอ๋อเป็นเหมือนแบบ monster แบบถือ TNT ไว้อย่างเงี้ยนะฮะฟืบขุดไปครับผมเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะเฮ้ยผู้ชมเราได้นี้มาเพิ่มครับกด F ไว้แล้วแบบเราจะได้ resistance เหรอโอ้โหอย่างงี้ก็เหมือนไม่มีมันตายดิเฮ้ยอันนี้ดีอันนี้ดีผมว่าครับเป็นเหมือนแบบพลังพูด resistance นะครับสีฟ้าเนี่ยเฮ้ยใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่มาต่อไปครับผมได้อะไรนะระเบิดไปครับดาบแล้วฮะอู้เป็นดาบแห่งการทำลายล้างนะครับก็เซตเดียวกันกับไอ้พวกนี้แหละนะครับผมเพิ่มขุดไปเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะดูไม่เหมือนเดิมเลยครับใส่อะไรเข้าไปเดี๋ยววะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันฮะอันนี้แล้วกันโยนไปครับผมไหนดูซิได้อะไรฮะอู้ emerald เต็มเลยครับผมแต่วันนี้ก็เก็บมาดีครับจะได้แบบอัปเกรดได้นะครับผมโอ้ยอย่างเยอะอะมี command block ด้วยนะฮะโอ้โหได้มาอย่างเยอะแล้วผมลุยต่อดีครับปึ๊บอันนี้อันเดียวแบบเพิ่มมา80อะโคตรเยอะอะไหนดูซิได้อะไรครับเป็นรองเท้าสีชมพูอย่างนั้นเหรอฮะปึ๊บไหนลองใส่ดีได้อะไรเฮ้ยรู้สึกถึงความสว่างเลยครับโอ้โห night vision เหรอเฮ้ยสุดยอดสุดยอดเฮ้ยเดี๋ยวผู้ชมอะไรอ่ะมีขวดยาโอ้โห very lucky potion ครับอันนี้คือสุดจัดเลยหรือเปล่าเก็บไว้ขวดนึงนะครับผมเฮ้ยมันโหดมากนะเฮ้ยเดี๋ยวผู้ชมผมได้หมาจิ้งจอกมาด้วยครับแล้วแบบประเด็นคือมันน่ารักด้วยอ่ะดูดิโอ้โหน่ารักจัดเลยแล้วมันคาบอะไรวะเนี่ย item ไม่ค่อยโหลดครับผมอ๋อเป็นอาวุธนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวนั้นนี่มันอะไรวะเนี่ยหมูขี่ม้าเหรอฮะ what the fuck หมูขี่ม้าเฉยอะไรวะเนี่ยงงหมดเลยฮะเอาละครับตอนนี้เนี่ยผมได้ภูตตัวที่3แล้วนะครับเหมือนจะใส่ไว้แล้วแบบหายใจใต้น้ำได้เหรอไหนดูดิฟืบนี่ไงมี water breathing ครับผมถือว่าดีครับแล้วก็ผมได้ลูกน้องมา3ตัวแล้วครับดูดิเปิดมาได้โคตรเยอะเลยเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้อะไรอะ fireball เหรอฮะเฮ้ยเหมือนจะชาร์จได้ด้วยนะครับผมแล้วยังไงฮะปล่อยเป็น fireball ไปแบบนี้เหรอฮะเมื่อกี้เนี่ยมันชาร์จอยู่ใช่ไหมแล้วก็ปึ๊บเปิดอ๋อระเบิดแบบนี้นะฮะเอาใหม่ดิจังหวะนี้ชาร์จไปครับผมระเบิดไปตรงนี้เฮ้ยโหดอยู่โหดอยู่ผมว่าเดี๋ยวเรามาลองดูอย่างอื่นบ้างดีกว่านะครับreload ไปครับผมมีอะไรอีกไหมฮะ weapon นะครับนี่อาวุธแบบเยอะมากเลยเอาจริงเนี่ยอันนี้ rainbow lightsaber เหรอเฮ้ยขอลองหน่อยดิโอ้โห ดูหน้าตาครับก็จะเป็นแท่งสีรุ้งแบบนี้เลยครับเอ้ยมันดูสวยดีนะผมว่าไหนดูที่ทำอะไรได้คลิกขวาละฮะฟืบกด F ได้ครับผมจากวันนี้เป็นไรครับเอ้ยตัวรอบๆมันลอยได้ครับผมอ๋อผมรู้แล้วก็คือแบบถ้าเรากด F เนี่ยม็อบรอบๆก็คือจะลอยได้นะครับผมโอ้สุดยอดเลย lightsaber อย่างนั้นเหรอฟันไปดิครับอุ้ยตีติดไฟด้วยนะฮะดูดิ damage 30ครับโคตรโหดเลยอันนี้ rainbow sword นะครับไหนดูซิมีอะไรเฮ้ยอันนี้ดูธรรมดามากเลยคุณผู้ชมไม่มีอะไรเลยครับแต่หน้าไม้เนี่ยดูไม่ธรรมดานะครับแต่เราคลิกมาดูซิยิงได้หรือเปล่าครับผมเฮ้ยคุณผู้ชมเหมือนมันจะยิงได้รัวๆเลยว่ะเฮ้ยโกงเกินดูดิยิงอย่างกับปืนกลครับ what the fuck โหนี่ยิงรัวจริงคุณผู้ชมแต่หมดแล้วเหรอ <laughs> ลูกกระสุนหมดแล้วครับเก็บไว้ก่อนแล้วกันต่อไปเรามาดูชุดเกราะมั่งนะครับก็จะมีแบบนี่เซต rainbow นะครับผมแล้วก็เซต destruction นะฮะ rainbow เราลองใส่ไปแล้วลองนี้ดูมั่งไหมเป็นแบบอู้ผมว่าโหดแน่เลยเดี๋ยวโยนนี้ออกก่อนนะครับเป็นเซตอันนี้นะครับดูดิแอนิเมชันมันแบบดูแบบอลังการมากเลยนะตอนนี้ใส่ไปอย่างเดียวที่ผมรู้สึกคือแบบ night vision ครับผมเนี่ยผมรู้สึกได้แค่เนี่ยเลยเดี๋ยวนะเขาบอกให้กด shift แล้วก็ spacebar เฮ้ยมันจะยิงระเบิดได้หรือเปล่าวะนี่ไงยิงระเบิดได้ครับกด shift แล้ว spacebar อะไรอย่างเงี้ยว้าวธรรมดาที่ไหนวะ ต่อไปเรามาดูอุปกรณ์มั่งดีกว่านะครับ ก็จะเป็นแบบ อ๋อ นี่ไงไอพวกแบบ super furious อะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวดูซิได้อะไร มันไม่บอกแฮะ ไม่บอกความสามารถครับ ขุดเร็วหรือเปล่าครับฟืบเฮ้ย ขุดก็เฉยๆนี่หว่ากด F ไปก็ไม่มีอะไรนะครับผม ช่างมัน ไหนดูอย่างต่อไปซิ อันนี้แบบเป็นอาคาทานะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวมี evoker ด้วยเหรอ ขอลองหน่อยดิฟืบชาร์จไปครับผม พลัง evoker อย่างนั้นแหละฮะเออปุ้ยโคตรเท่เลย creeper ก็มีนะครับผม ไหนลอง creeper ดิ จัดไปนะครับ ชาร์จไปแล้วก็ระเบิดอย่างนั้นเหรอฟืบระเบิดไป เฮ้ย ก็คือระเบิดจุดที่แบบเรามองนะครับผม เฮ้ยดีอยู่นะดีอยู่ ต่อไป spell นะครับ อ๋อ นี่ อันนี้มีหลายแบบด้วยว่ะ ไหนลองเป็นอันนี้ดิฟึบสีชมพูนะครับ โยนไปอย่างนี้เหรอ โอ้ ได้อะไรมาเนี่ย Electro Blade ครับผมสีชมพูเลยนะ ขอลองฟันสักหน่อยแล้วกันครับ ฟันไปครับผมอุ้ยก็คือทีเดียวตายเลยนะครับ โอ้โหดมากเลยว่ะ ต่อไปคืออะไรอ่ะ โอ้ มีเยอะขนาดนี้เลยเหรอ อ๋อ คือแบบมันจะมีของแต่ละพลังเลยนะครับ อย่างสีแดงนี่แบบเป็น strength นี่เหรอ ใส่เข้าไปนะครับฟืบนี่ก็จะมี strength ครับผมเฮ้ยเจ๋งว่ะ เจ๋งว่ะ มีทุกพลังเลยครับ แล้วก็ม็อบอะไรวะเนี่ย โอ้โห มีไข่ rainbow ด้วยเหรอ ไหนขอลองหน่อยวางไปครับปึ๊บ วางได้ปะเนี่ย อ๋อเขาบอกต้องเป็นครีเอทีฟนี่หว่า อ่ะ ลองดูดิปึ๊บ แกะ rainbow เหรอครับ อันนี้เป็นแกะ rainbow แล้วเนี่ย เป็น เฮ้ย อ๋อ นี่ไงไอตัวที่แบบมันจะหมุนๆเนี่ย แล้วก็แบบเหมือนเสกของอะไรอย่างงี้ป่ะ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ อันนี้มันบอสนี่หว่า ขึ้นมาซะสูงเลยฮะ ฟืบ แล้วก็ลงมาระเบิดแล้วฮะ โอ้โห กลายเป็นบอสเฉย มาดิ บอสเหรอ บอสก็ตบได้ครับ ตบในครีเอทีฟคือแบบชิวๆเลยนะ ตายเหอะ ตายเหอะ ตายแล้วแบบมีอะไรเกิดขึ้นปะระเบิดแล้วครับปุ๊บ โอ้ เฮ้ย กลายเป็นอะไรอะสีรุ้งเหรอฮะโคตรอลังการ what the fuck ดูดิคุณผู้ชม อลังการจัดเลยครับ คืออะไรเนี่ย เป็นพื้นที่แบบขนาดใหญ่เลยนะฮะ สมกับที่เป็นบอสอะไรอย่างงี้ป่ะ มีอะไรอีกหรือเปล่านะครับ ก็ other ตรงนี้จะเป็นแบบของแปลกๆนะครับผม แต่จริงๆเนี่ยมันมีของบางอย่างที่เรายังไม่ได้เลยอะผมอยากลองได้อยู่แป๊บนึง เฮ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้มันอะไรวะเนี่ย <laughs> เป็นสีชมพูนะครับผม มีเป็นรถรางด้วยครับ ไหนลองนั่งดิ นั่งได้หรือเปล่า ก็ไม่มีอะไรนี่หว่า เฮ้ยเดี๋ยวนะคุณผู้ชมอันนี้อะไรอ่ะ เป็นเลข10นะครับผม แล้วก็แบบมีเบสโผล่มาด้วย คืออะไรครับ ฟันไปก่อนนะครับผม แท่งปรุงยาตัวนี้จะเป็นเลข1แล้วก็ไข่มังกรตัวนี้จะเป็นเลข0นะครับ เฮ้ยอันนี้เลข31ว่ะ <laughs> เฟี้ยวอยู่ครับผม เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้คืออะไรเนี่ย ผมขึ้นมาบนไหนครับ ไหนเข้ามาดูข้างในซิมีอะไรหรือเปล่า โอ้ มีวงจรว่ะ อ๋อ มันมีคันโยกนะครับ โยกไปเดี๋ยวจังหวะนี้ ไหนดูดิได้อะไร ระเบิดไปครับผม อู้ emerald เต็มเลยครับ ถือว่าดีนะมาอัปเกรดได้เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้แบบเป็นไข่มังกรนะครับ แล้วแบบมีเสียงตอนมังกรตายด้วย คืออะไรวะเนี่ย เก็บมาได้ปะฟึบ เฮ้ย ก็คือเก็บมังกรมานะครับ เอาวางไปแล้วกัน เดี๋ยวขอลองบล็อกพวกนี้สักนิดนึงนะครับ ดูแบบมันได้อะไรนะครับผม อันนี้ดูดิฟึบ เฮ้ย วางไปแล้วแบบได้เอฟเฟกต์โคตรเยอะเลยครับ โอ้โห อันนี้โหดจริง เฮ้ยคุณผู้ชมมันมีได้ของยักษ์ด้วยคุณผู้ชมดูดิ โอ้โห อะไรวะเนี่ย ประตู portal ยักษ์ครับ โอ้โห คือมันมีหลายแบบมากเลยคุณผู้ชมดูดิ อันเนี้ย อันนี้จะเป็นแบบ giant นะครับผม อ่ะเดี๋ยวลองใหม่นะ ไหนลองเปิดใหม่ซิฟึบได้เป็นอะไรครับผม ดูดิเนี่ย item ยักษ์ด้วย What the fuck เฮ้ยอันนี้ผมลองเก็บของมาดูครับผมอันนี้เป็นที่ขุดยักษ์นะครับโอ้โหดูดิขุดเป็นไงฮะขุดเร็วด้วยนะครับผมสุดยอดว่ะของยักษ์เต็มเลยอะดูดิเฮ้ยขุดไปเฮ้ยอะไรอะระเบิดนะครับผม What the fuck ไหนบินดูดิโอ้โหหลุมยังโหดเลยครับเอาเป็นว่าอย่างสุดท้ายละเดี๋ยวผมไปหามังกรสักหน่อยละกันนะครับผมเพื่อเจ้านี่ว้าไปครับผมก็จริงๆเนี่ยลัคกี้บล็อกมันมีอะไรอีกเยอะเลยนะครับแต่ว่าถ้าให้ผมรีวิวทั้งหมดมันคงเยอะไปนะครับก็เลยแบบถ้าใครสนใจเนี่ยก็แบบลองไปโหลดเล่นดูได้นะครับก็คือแบบมันเยอะมากอะผมก็แค่แบบมาเล่นส่วนหนึ่งให้ดูนะครับนี่อยากรู้แบบถ้ามายิงเป็นอย่างนี้เป็นไงครับโหเหมือนแบบยิงปืนกลใส่เลยคุณผู้ชมดูดิโคตรชิลครับดูดิเห็นปะยิงไปแบบนี้เลยนะครับระเบิดไปโอ้มันโกงกันไปแล้วอ่ะดูดิคืออันนี้หน้าไม้หรือปืนกลนะผมถามจริงโหดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะฮะอันนี้ก็ลงมาตรงนี้ก็ระเบิดไปครับผมและการสุดท้ายระเบิดไปครับผมในวันนี้มังกรต้องตายแล้วแหละผมยิงปืนกลอัดครับเข้าไปดีเข้าไปดี โคตรแรงเลยไหนลองดาบนี้ดิฟันไปครับปึ๊บสะดุ้งอยู่นะดาบเนี้ยโอ้โหดาบ rainbow ครับผมเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะโคตรแรงครับผมเอาล่ะน้องเขาบินวนมาแล้วนะครับว่าไหนลองใช้พลังนี้ดิใช้พลัง rainbow ผมจังหวะนี้ระเบิดเข้าไปตุ้มนะครับได้อยู่นะแต่แบบดูไม่แรงเท่าไหร่วะเอาไปว่าผมยิงปืนกลแล้วนะครับดูดิโหความเร็วนี่แบบรัวจริงนะครับคือตามที่เราคลิกเลยอ่ะอันนี้แบบผมคลิกรัวมากครับปึ๊บยิงเข้าไปแบบนี้ผมแรกมันก็จะตายนะครับเอ้ยเรียบร้อยนะครับผมเฮ้ยตอนนี้มันล่องหนด้วยเดี๋ยวเห็นปะอ๋อคือแบบมันเป็นเอฟเฟกต์ตายนะครับโหจริงคุณผู้ชมไอเทมในนี้เนี่ยถ้าใครสนใจนะผมก็สามารถลองไปโหลดเล่นได้เลยนะครับและก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ